โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็น Acolyte of chayula นะครับ เป็นสาย Hexblast ผสมกับพิษนะครับ ด้วยความที่ว่าผมมาเล่น Pathfinder มาก่อน แล้วก็ Chaos เนี่ยมันเป็น damage ที่เสริมพิษได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยเอามาประยุกต์เล่นเพื่อที่ให้มันมีพิษ แต่ว่ามันเกิดปัญหาครับ ต้องบอกตามตรงว่า build เนี่ยเป็น build แรกนะครับ ที่ราคาไม่ถึง 1 DY ของผมเนี่ยไม่สามารถตี Trial Master ได้ครับ คือมันตีได้แหละ แต่มันต้องแก้ปัญหาด้วยตังค์จริงๆ คือมันมีติดปัญหาค่อนข้างจะหลายอย่าง ถ้าอย่างน้อยไม่มีตังค์ก็ต้องมีเวลสัก90กว่าครับ ถึงจะแบบอัพ skill tree ที่แบบแก้ปัญหาได้ครบ แล้วแบบมี damage ที่แรงพอ จะเห็นว่า damage ตอนเนี้ยคือถ้าไม่งบไม่ถึง 1 DY แล้วด้วยเลเวลน้อยๆเนี่ย อันนี้ผมเวลแค่ 80 เองมั้ง นั่นแหละครับ มันก็ damage ประมาณเนี้ยซึ่งก็ไม่สามารถตีตัวเลือดล้านหนึ่งได้เร็วเท่ากับที่ผ่านๆมาถูกไหมครับ ถ้าทุกคนดูที่ผ่านๆมาเนี่ยตัวเลือดล้านหนึ่งอย่างตัวผมเนี่ยผมจะปิดได้เร็วคือไม่ถึง 5 วิ หรือว่าไม่ถึง 10 วินะครับผม แต่ว่ากับตัวเนี้ยไม่ได้จริงๆ คือมันมีปัญหาเยอะมาก ซึ่งปัญหานั้นต้องใช้ตังค์แก้ แล้วก็ต้องใช้เลเวลแก้ที่สูงมากนะครับผม นั่นแหละมันเลยทำให้มันเป็น build ที่ไม่ถึง 1 DY ของผมไม่สามารถตี Trial Master ได้นะครับ แต่ว่าก็ประมาณนี้ คือผมอยากจะให้ดูภาพอนาคตจังว่าถ้าสมมติบิวไปถึงอนาคตที่แบบว่ามันใช้ตังค์เยอะเนี่ยมันจะแรงขนาดไหน เอาจริงๆผมมองว่ามันแรงนะ มันอยู่ในหัวผม <laughs> แต่ว่าผมไม่สามารถทำออกมาให้ดูได้นะครับ เนื่องจากมันผิดคอนเซ็ปต์นะบิวมันก็จะราคาเวอร์ไปนะครับผมโอเค ก็ต้องบอกนะครับว่าการเล่น Hexblast ผสมพิษเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้ผมยังอัพพิษไม่สุดเลยครับ ผมอัพพิษไปได้แค่ node เดียวเองนะ ก็ damage ก็มาประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วก็ Chaos ผมได้ลองดันดูแล้ว คือถ้าเราดัน Chaos สุดเนี่ย damage ไม่คุ้มครับ ผมลองอัพทุก node ที่เป็น Chaos หมดแล้ว โดยที่ไม่สน node อื่นเลย คือไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ มันมีอยู่ประมาณ 2 กรณีหรือ 3 กรณีที่เราจะเล่นได้ คือถ้าเราอัพ Chaos เนี่ยเราต้องอัพแบบไม่หมดนะ ถ้าอัพหมด damage ไม่คุ้มใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนไปอัพพิษแทน หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนไปเล่นคีแทนเลยครับ อันนี้คือแค่ 2 กรณีที่มันจะเล่นได้นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านของการเคลียร์มอนนะครับ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่าผมใส่รองเท้าIron Greaves มาด้วย เป็นรองเท้าที่ใช้ตอนเล่น Pathfinder ครับ ก็เวลาเราเดินก็จะระเบิดศพ ซึ่งการที่เรามี damage Chaos เยอะ อันนี้ผมอัพ node พิษไปแค่1 node เองมั้ง น่าจะแค่1 node นะครับตอนที่ผมเล่น คืออัพไปแค่1 node อ่ะมันก็แรงแล้วครับ เพราะว่าตัวเรามันเป็น damage Chaos นะครับ damage Chaos มันก็เสริมพิษได้เหมือนกัน จะเห็นว่ามันแทบไม่ต่างกับตอนที่เล่น Pathfinder และอัพทุก node เลยใช่ไหมdamage พิษจากรองเท้าแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ เคลียร์ได้แบบเคลียร์เร็วเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นในด้านเคลียร์มอนอ่ะก็จะมีตรงนี้มาช่วยนะครับผม ปัญหาก็จะติดอยู่ตรงที่ว่าถ้าจะตีบอสเนี่ยแบบแรงๆเนี่ยแบบที่ทำมาแต่ก่อนเนี่ยก็คือบิวก็ต้องราคาสูงหน่อย ราคาสูงขึ้นนะครับ1 DY แม่งไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้ที่ผมลองเล่นปัญหาเยอะมากนะครับ โอเค มาดูเป็นทางด้าน passive ว่าอัพยังไงนะครับ จริงๆอ่ะในคลิปที่showcase อ่ะพี่บอสจิงเจอร์แฮร์เขาแนะนำผมมาว่าให้ผมเปิดเลเวลมอนให้เห็นด้วยว่ามันเลเวลอะไรเผื่อมีคนถามว่าแบบลงเลเวลนั้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ซึ่งแน่นอนครับผมลืมเปิด <laughs> แล้วก็ลืมว่าตัวเองจะอัดคลิปก็เลยไม่ได้เปิดนะเพราะปกติผมก็ไม่ชินที่มีอะไรมาบังตาเหมือนกันนะครับก็คือคงจะไม่เปิดตลอดหรอกแต่ว่าผมอาจจะเปิดโชว์ให้ดูว่ามันใช่นะครับแล้วก็ปิดไปเพราะว่าตอนผมเล่นผมก็ไม่สะดวกเหมือนกัน ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับการที่มีแผนที่ขึ้นมาบังตานะครับแล้วก็เขาแนะนำเรื่องการ สลับอาวุธมา ซึ่ง ผมอะยังคิดไม่ออกสำหรับสายนี้นะครับ แต่สายที่ผมคิดออกอะคือ Warrior แล้วก็รอบหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับสายนั้นนะ ไม่ได้เล่น Warrior นะเออแต่มันจะเกี่ยวกัน ซึ่งคลิปนั้นน่าจะมีการสลับอาวุธแน่นอน เพราะผมคิดไว้แล้ว แต่ไอ Acolyte of Chayula เนี่ยผมคิดไม่ออกจริงๆว่ามันจะสลับอะไรนะครับ ก็เลยตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า Ascendancy ของมันเนี่ยมีทางเลือกให้เราค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ทุกคนเห็น 6 node นี้ไหมครับ6 node เนี่ยค่า Darkness เนี่ยไอ้ค่า Darkness เนี่ยผมพูดเลยว่าถ้าสมมุตินะครับเราจะใช้ skill ที่มีสปิริตเนี่ยคืออันเนี้ยเราเสียไปเลย6 node เพราะว่ามันจะใช้ไม่ได้ละเพราะว่าการอัพค่า Darkness เนี่ยมันจะทำให้เมื่อเราอัพไปปุ๊บเราจะไม่สามารถใช้ skill ที่เป็นสปิริตได้เลย เราจะสูญเสียค่าสปิริตทั้งหมดที่มีแล้วขึ้นมาเป็นค่า Darkness แทน เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณเล่นแล้วคุณจะใช้อะไรที่มีสปิริตเนี่ยคืออันเนี้ยคุณจบละ6 node เนี่ยคือเป็นแบบ อะไรที่คุณใช้ไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องไปมองเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าในการเล่น Hexblast นะครับมันยังไงก็ต้องใช้สปิริตเพราะว่า Hexblast เนี่ยมันจะทำงานได้ต่อเมื่อศัตรูติด curse อะไรสักอย่างมันถึงจะทำงานได้ครับเป็น damage นั่นแปลว่าถ้าคุณไม่ใช้ skill spirit อ่ะคุณจะต้องไปสาป curse ใส่ตัวนั้นก่อน แล้วคุณก็ค่อยไล่ Hexblast คุณต้องทำอย่างนั้นวนไปจนกว่ามันจะตาย ซึ่งแน่นอนใครจะทำใช่ไหมสาปทีหนึ่งไล่ Hexblast สาปทีหนึ่งไล่ Hexblast สาปทีหนึ่งไล่ Hexblast มันไม่ไหวแล้วครับ คือคุณได้เห็นว่าแบบขนาดผมไม่ได้สาปอ่ะผมใช้ skill spirit ช่วยนะครับ ก็คือ skill ที่ใส่ curse เข้ามาแล้ว curse มันจะออกรอบตัวเราก็คือศัตรูเข้ามาใกล้ตัวเราก็ติด curse เลยแล้วก็ติดอย่างนั้นตลอดเวลาจนกว่าจะออกจากตัวเราครับมันทำให้ไล่ Hexblast ได้รัวๆ damage ยังแบบขนาดนั้นเลย ซึ่งถ้าเราสาปหนึ่งที Hexblast สาปหนึ่งที Hexblast แน่นอนไม่ไหว เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้นะครับถ้าจะเล่น Hexblast เนี่ยอันนี้นี่ตัดไปได้เลย ก็คือจบละตอนนี้เล่นไม่ได้นะครับสำหรับค่า Darkness นะครับที่จะช่วยเพิ่มค่า damage Chaos เราด้วยเนาะก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ แล้วก็อันบนนะครับ Mana Leech นะครับก็คือตีแล้วได้ mana แต่ว่ามันนับเป็น damage hit เท่านั้นที่จะตีแล้วได้ mana นะครับผมแล้วก็เหมือนต้องเป็น damage hit ที่เป็นแบบจากการโจมตีประเภท attack ด้วยนะครับซึ่งของเราเป็น spell นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตัดไปได้เลย ซึ่งพอตัดหมดแล้วนะครับถามว่าอัพอะไรก็เนี่ยมันก็จะเหลือ 8 แต้มถูกไหมเพราะว่าอันล่างเราอัพไม่ได้ 6 อันนี้เราอัพไม่ได้ 4 ใช่ครับ 8 แต้มแม่งลงตรงนี้พอดีเลย สรุปก็คือถ้าคุณจะเล่น Hexblast ก็แม่งบังคับลงอันเนี้ยลงได้แค่ตรงกลางจริงๆมันไปไหนไม่ได้แล้วแค่นั้นเลยครับ Ascendancy มันอ่ะมาดูกันที่แถวแรกนะครับ แถวนี้ดีค่อนข้างดีนะครับ ได้ Chaos Resistance แล้วก็อันนี้จะได้ Maximum Chaos Resistance เพิ่มแปลว่า Chaos Resistance จากที่เราตัน 75 เนี่ยจะกลายเป็นตัน 85 แทนนะครับ แล้วก็จะ double Chaos Resistance ด้วยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเราทำ Chaos Resistance ได้แค่ประมาณ 42 เนี่ยมันก็ตันแล้วนะ ถ้าเราทำได้ 42 มัน double เข้าไปก็จะเป็น 84 ใช่ไหมขาดอีก 1%ก็ไม่เป็นไรปล่อยๆก็ได้นะครับ แต่ว่านั่นแหละคือมันทำ Chaos ตันง่ายมากนะครับ คือคุณแค่ใส่เสื้ออะไรก็ได้ แล้วคุณก็ฝัง Soul Core Chakati แล้วก็ใส่อะไรนู่นนี่นิดหน่อยอะ Chaos แม่งตันแล้วเว้ยนะครับ node นี้ก็เลยเป็น node ที่ดีมาก ไม่ใช่แค่ตันด้วยนะ เกินจากปกติด้วย เพราะมันจะเป็น 85 ถูกปะต่อไป node นี้นะครับคือมีโอกาส 23%นะครับที่จะ gain damage Chaos เพิ่ม 25 นะครับ แล้วต่อไปก็ตามลำดับนะครับผม gain เป็น extra นะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะเป็น damage อะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะเสริมเข้าไปได้ เราไม่จำเป็นต้องเล่น Hexblast ก็ได้นะครับ เราเล่นอะไรก็ได้ อันนี้ก็จะทำงานอยู่ดี เพราะว่ามัน gain เข้ามาเป็น extra damage นะครับจาก damage ปกติที่เราทำซึ่งถ้าเราออกไอ้7%ล่างสุดเนี่ยก็จะ gain ไปถึงได้ 100%เลยออก damage Chaos อันนี้แรงมากนะครับผมเคยลองเล่นแบบ แล้วมันลองติดดูละคือผมรู้ว่าติดอะถามว่ารู้ได้ไงว่าติดคือมันแรงแบบผิดหูผิดตาผมเลยรู้ว่าติดตอนที่ผมไปนั่งดูคลิปว่าตอนมันปล่อยพิษอะแต่ว่ามันติดยากใช่ไหมมันแค่ 7%นั่นแหละจะบอกว่าดีมากก็ดีแหละแต่ถึงจะบอกว่าไม่ดีก็แล้วจะอัพอะไรก็ตามที่บอกมันอัพอย่างอื่นไม่ได้แล้วยังไงก็บังคับอัพอยู่ดีครับ skill ต่อไปนะครับก็เพิ่ม skill speed นะครับแล้วก็ได้ skill Into the Breach นะเมื่อเราอัพต่อ Into the Breach เนี่ยจะเป็น skill ที่ทำให้เราเสมือนเข้าไปอยู่ในโลกของ The Breach นะครับไอ The Breach คือไอมือที่เราเล่นนั่นแหละโลกเดียวกันนะครับน่าจะคือมันจะมีวงออกรอบๆตัวเราที่เหมือนแบบตัวเราเข้าไปอยู่ใน The Breach แบบรอบๆตัวเรานิดนึงนะครับซึ่งในวงนั้นอะ The Breach จะมีอะไรจะมีลูกไฟ3สีให้เก็บครับสีแดงเพิ่มเลือดสีฟ้าเพิ่ม mana สีม่วงเพิ่ม damage chaos gain เป็นแบบ extra ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับการอัพต่อมาก็จะทำให้ buff อันนั้นนะที่เราเก็บอะเก็บไอ้ลูกไฟอะครับ duration เพิ่มเป็น 2 เท่านะเวลาเราเก็บลูกไฟสีม่วง damage chaos นะครับจาก 5 วิก็จะเป็น 10 วิตอนแรกถ้าไม่อัพมันจะอยู่ได้ 5 วินะครับซึ่งมันเลี้ยง stack ไม่ได้ด้วยนะครับความแย่นะครับมันเลี้ยง stack ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราเก็บลูกนึงลูกนึงมันจะอยู่ได้10วิใช่ไหมเราเก็บอีกลูกนึงเนี่ยมันไม่ได้ทบให้ลูกแรกอะ reset เป็น10วิเหมือนเดิมนะครับก็คือมันก็แยกกันเลยลูกนึง10วิอีกลูกนึงก็10วิถ้าไอ้ลูกแรกหมดลูกที่2ก็ยังไม่หมดนะครับก็10วิตามเวลาที่เก็บเลยเพราะฉะนั้นมันเลี้ยง stack ไม่ได้มันจะทำได้แค่เก็บเรื่อยๆแล้วสะสม damage ไปเรื่อยๆครับผมมองว่าถ้ามันเลี้ยงได้อะมันจะเก่งมากๆครับแต่ว่ามันก็เลยแบบอยู่ตามเวรตามกรรมครับถ้าคุณเดินแล้วคุณเก็บได้เยอะก่อนไปเจอบอสก่อนไปเจอมอนอะไรพวกเนี้ย damage คุณก็ดีขึ้นโอเคจบในเรื่องของ Ascendancy นะครับต่อไปมาดู skill tree ว่าทำอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นสายที่ผมเล่นแล้วถึกที่สุดตั้งแต่เล่นมาแล้วนะเพราะว่าเป็นสายที่ผมเอา Energy Shield เยอะมากถ้าเห็นในคลิปคือ Energy Shield กับเลือดรวมกันนี่คือ 4,000 กว่าครับซึ่งมันไปได้ต่อมากกว่านี้แน่นอนครับแต่ว่าเวลผมกับของผมมันไม่ถึงนะครับเพราะงั้นสิ่งแรกที่เราจะอัพนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตั้งแต่เริ่มนะ Hexblast ถ้าจะเล่นตั้งแต่เริ่มผมว่าไม่ไหวผมแนะนำให้เล่นตอนประมาณจบรอบแรกครับแล้วแบบประมาณคูเอล เล่นตอนประมาณคูเอลรอบที่2คือถ้าเราเวลประมาณ42 41 45เนี่ยผมว่าอันนี้เริ่มเล่นได้แล้วนะครับวิธีการอัพคือเราอัพต่อตรงมานี่ปุ๊บแรกๆเราไม่ต้องสน Energy Shield นะครับเพราะแรกๆของเราไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนของคือต่อให้เปลี่ยนอ่ะมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีเว้ยเพราะว่าของตอนต้นเกมอ่ะ Energy Shield มันน้อยเราบวก max ไปมันก็บวกน้อยอยู่ดีเพราะนั้นนะครับให้เราขึ้นมานี่ปุ๊บเราอาจจะแวะอัพตรงนี้นะครับเอา Curse Area เพิ่มขึ้นอันนี้นะครับจะทำให้ Curse Area ขยายใหญ่ขึ้นคุณเข้าใจป่ะว่าปกติเราใช้ skill อ่ะเราไม่ได้ปล่อย curse ไปแล้วนะเราใช้ skill ให้ curse อ่ะจาก skill spirit ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีอ่ะจะได้เข้าใจนะแต่ผมพูดคร่าวๆก่อนก็คือตอนนี้เราปล่อย curse ออกจากรอบตัวเราครับซึ่งถ้าศัตรูที่เข้ามาใกล้เราเนี่ยมันก็จะติด curse เลยเราก็จะไล่ Hexblast ได้เลยใช่ไหมซึ่งนะครับถ้าเราอัพอันเนี้ยไอ้วงเนี้ยมันจะขยายใหญ่ขึ้นก็แปลว่าศัตรูไม่ต้องใกล้ตัวเรามากเท่ากับที่เป็นนะครับมันก็จะแบบว่าสามารถติด curse ได้เหมือนกันเอาง่ายๆคือการอัพเนี่ยมีประโยชน์คือทำให้เราทำ damage ได้ไกลขึ้นจากปกติศัตรูต้องใกล้ตัวเรามากก็จะทำให้เราโจมตีศัตรูได้จากระยะที่ไกลมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าไกลขึ้นแล้วนะไกลขึ้นเยอะถ้าอัพอันนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ไกลเท่าที่ควรจะเป็นอยู่ดีมันก็ไม่ได้ถือเป็นตัวตีใกล้คือตีได้ประมาณกลางๆครับถ้าอัพอันนี้ทีนี้ครับขึ้นมานี่ปุ๊บอันนี้ก็ยังไม่ต้องเลี้ยวนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ดีนะครับต้นเกมมานี่ก่อนเลยปุ๊บเลี้ยวลงปุ๊บหักปรับแต่จริงๆเวล40ผมว่ามันอัพได้หมดนะก็อัพวงนี้หมดไปเลยนะครับเพิ่มค่า Vis นะครับให้มันแรงขึ้นแล้วก็ที่เหลือก็เป็น damage chaos อันสุดท้ายเป็น gain extra damage chaos ด้วยแล้วก็ลงมานี่ปุ๊บพิษนี่ยังไม่ต้องอัพนะเพราะว่าต้นเกมเรายังไม่ได้ใส่รองเท้าบ้านนั่นใช่ไหมรองเท้าอันนั้นเราไปใส่ตอน NT ตอน end game เพราะนั้นปล่อยไปก่อนนะครับลงมาปุ๊บอัพอันนี้เอา level chaos เพราะผมแล้วก็เอา damage แค่นี้นะครับเราก็จะได้ damage ประมาณหนึ่งในการฆ่ามอนแล้วนะครับผมซึ่งนะครับถ้าเรารู้สึกว่า damage ไม่พอแต่ที่ผมเล่นมันพอนะถ้าฆ่ามอนใน Cruel นะครับมันโอเคเราสามารถเติมพิษเข้าไปได้ในการฆ่าบอสนะครับแล้วเราก็ไปใส่ให้มันติดพิษนะครับทีนี้หลังจากนี้ถามว่าอัพอะไรต่อนะครับเราก็มาอัพตรงนี้นะครับเอาไล่เร็วนะครับได้ cast speed นะครับการที่เราไล่เร็วขึ้นก็เติม damage ได้เยอะไล่เร็วเนี่ย DPS ขึ้นเยอะสุดนะครับเพราะว่าเราไล่ได้บ่อยแต่ข้อเสียก็คือมันก็จะเปลือง mana นะครับเนื่องจากเราไล่บ่อยแต่มัน damage เท่าเดิมอะสุดท้ายแล้วถ้า damage เท่าเดิมแต่เราไล่ได้บ่อยขึ้นก็คือเราเปลือง mana มากขึ้นนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับกลับมาเลี้ยวเอาตรงนี้ครับปึ๊บมานี่ลงปึ๊บนี่เข้านี่ครับผม เข้าตรงนี้เสร็จปุ๊บจะเอาซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็ได้อันนี้ผมให้ทางเลือกคือถ้าเราเอาขวาก่อนเนี่ยเราจะได้พวก cast speed กับ regen mana นะครับผมแล้วก็ damage นิดหน่อยนะแต่ถ้าเราเอาซ้ายก่อนก็จะได้ damage เต็มที่นะครับอัพมาพอเราอัพตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บที่เหลือนะครับพวกเราจะอัพพวก energy shield แล้วเราอาจจะเปลี่ยนชุดนิดหน่อยให้เพิ่ม energy shield นะครับก็อัพตรงนี้ก่อนเลยนะครับก็เป็น maximum energy shield แล้วก็ maximum mana อะไรต่างๆนะครับแล้วก็อัพตรงนี้ซึ่งการอัพ node พวกเนี้ยจะ combo กับไอเทมเรานะซึ่งต้นเกมถ้าเรายังไม่มีไอเทม ที่แบบว่าเป็น key ที่มัน combo เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีผลอะไรแต่มันก็อัพได้นะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บอัพนี่นะครับเอา energy shield เอาให้หมดนะครับผมแล้วก็กลับมาตรงนี้ปุ๊บเอานี่เอา energy shield กับค่า int นะครับและทีเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นค่าสุดท้ายนะครับที่เราเอาก็คือมันจะได้ damage 3% ต่อ 100 mana นะครับซึ่งถ้าคุณมี mana 1,000ก็ได้ 30 มี 2,000 ก็ได้ 60 ถ้ามี 3,000 ก็ได้ 90 ซึ่งในคลิปผมว่ามีเกือบ 3,000 เลยนะ แปลว่าผมเกือบได้ 90 แล้วนะครับ แต่ว่ามันต้องอัปเดตเกมจริงๆ อย่างที่บอก เพราะฉะนั้นผมมองว่าคุณจะอัพอันเนี้ยอย่างน้อยคุณต้องมีเกินพันอ่ะมันถึงจะคุ้มนะครับ ถ้ามีเกินพันก็ค่อยมาอัพก็ได้นะครับ โอเค พอเราอัพตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาอัพพวกพิษนะครับ เก็บพวกพิษที่เหลือ เก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้เพื่อเอารองเท้าแล้วก็เอา damage พิษนะครับ ก็จะเป็น magnitude damage พิษทั่วไปเหมือนตอนเราเล่น Pathfinder นะครับ บวก1 stack อะไรพวกนั้นผมคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เอาเป็นว่ามันคือการเพิ่ม damage พิษแล้วก็คือการเพิ่ม stack พิษแล้วก็ duration ต่างๆนะครับโอเคครับทุกคนโทษทีนะผมลืมไป node หนึ่งเป็น node สำคัญนะครับผมเป็น node keystone ครับจริงๆ node เนี้ยเราอัพตอนที่เรามี energy shield เยอะนะครับจริงๆก็คืออัพตอน end game นั่นแหละถ้าเรารู้สึกว่าเรามี energy shield เยอะถามว่าพี่เท่าไหร่เรียกว่าเยอะเอาสัก 2-3 พันแล้วกันอะถ้าเรามี energy shield เยอะนะครับเราอัพ node เนี้ยมันจะ convert energy shield เราทั้งหมดเนี่ยครับเป็น mana นะครับผมซึ่งการที่ energy shield เปลี่ยนเป็น mana โอเคเราไม่มี energy shield แต่เราได้ mana ขึ้นมาถามว่าเราแก้ยังไงเดี๋ยวไปดูไอเทมในเกมนะครับโอเคครับทุกคนมาดูไอเทมในเกมจริงๆอันนี้ก็สำคัญหลายชิ้นนะครับซึ่งขออนุญาตถอด2อันนี้ไปก่อนเดี๋ยวบอกว่าทำไมนะครับจะได้ไม่งงก็เราก็จะอธิบายทีละชิ้นนะครับผมชิ้นนี้นะครับอาวุธนะครับเราพยายามหา Increase Chaos Damage นะครับ แล้วก็ level บวก skill สักหน่อยก็ดี ไม่ต้องเยอะมาก มันจะได้กิน mana ไม่เยอะ แล้วก็ cast speed นะครับ เพื่อให้ได้ damage แบบไล่เร็วนะครับ เราจะได้ damage ที่สูงขึ้น เพราะว่าเราไล่ได้เร็วขึ้น เราก็ทำ damage ได้เร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็ gain extra damage นะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ไปด้วย เพราะว่าถ้าเราไปเพิ่มแต่ Chaos ตรงๆเนี่ย คือมันได้ด้านเดียว มันได้ damage ที่ไม่เยอะพอ คือตัวคูณมันอะเขาเรียกว่าไง เหมือนเราคูณไปเรื่อยๆ อัตรามันก็แบบน้อยลงเรื่อยๆครับ เพราะว่าเราก็ต้องบิวสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแต่มันจะดีกว่าถ้าเราไปมีค่าตั้งต้นอื่นนะครับ ที่มันแบบมาเยอะอยู่แล้ว แล้วเราคูณภาพรวมมันได้นะครับ ก็จะเป็นการ gain extra เข้าไปครับ gain extra ก็คือ gain แบบพิเศษ คือหมายถึงว่ามันจะเพิ่มไปแบบว่าเราทำ damage chaos เท่าไหร่มันก็เพิ่มตรงนี้เข้าไป ซึ่งก็หาเป็นธาตุอะไรก็ได้นะน้ำแข็งสายฟ้าไฟแล้วแต่นะครับ แต่ผมแนะนำน้ำแข็งด้วยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เรา freeze มอนง่ายขึ้นผมคิดว่านะครับ แล้วก็มือรองนะครับก็หาคล้ายๆกัน ก็มันจะไม่มี gain เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับที่เราหาก็คือ increase spell damage นะครับก็เพิ่มเป็น overall นะครับแล้วก็ increase chaos damage อันนี้ก็เพิ่ม chaos ตรงๆนะครับผมแล้วก็ level skill รวมถึง cast speed นะครับถ้าได้ regen mana ด้วยก็ดีนะครับ แต่ผมได้ energy shield มาแทนโอเค ก็ดีเหมือนกัน ทีนี้นะครับพวกเสื้อนะครับพวกชุดสวมใส่ต่างๆเนี่ยให้เราอัด energy shield เยอะๆเลยครับ ถ้ายิ่งมากได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ ส่วนตัวแหวนก็ไม่มีอะไรจะเป็นพวก resistance นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage chaos แล้วก็ cast speed ส่วนตัวนี้ก็เป็น resistance เต็มๆเลย ก็คือพยายามทำ resistance ให้เต็มนั่นแหละ แต่ว่าถ้า resistance เต็มแล้วก็ไปหาพวก regen mana หรือว่าเพิ่ม damage เกี่ยวกับ cast speed หรือ damage chaos ก็ได้นะครับนิดหน่อยนะครับผม ตัวเข็มขัดก็เหมือนกันเป็นการแบบป้องกันล้วนๆเลยไม่มีอะไรรองเท้าอันนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับเป็นรองเท้าที่เดินผ่านศพแล้วศพระเบิดทำให้มีหมอกนะครับมาช่วยเราเคลียร์มอนนะครับผมทีนี้เนี่ยเวลาเราอัพไอ keystone อันนั้นมาจำได้ไหมที่ทุกคนที่ผมบอกว่าเอออัพมันเป็นส่วนที่สำคัญนะครับส่วนหนึ่งที่เราอัพตอน end game นะครับที่มันจะ convert all energy shield ทั้งหมดของเราเป็น mana จะเห็นว่าตอนเนี้ยผมมี energy shield อยู่0ใช่ไหมเพราะว่าการที่เราอัพอันเนี้ยแหละคือมันทำให้ energy shield ผมกลายเป็น mana เรียบร้อยแล้ว ถามว่าเราแก้ยังไงครับ เราแก้ได้ด้วย 2 ส่วนนะครับที่มันบวกกันและดีมากๆ ก็คือหมวกอันนี้ครับ หมวกอันนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย gain เหมือนกันนะครับ แต่ว่า gain เลือดเนี่ยเป็น energy shield พูดง่ายๆคือถ้าเลือดเราเยอะ เราก็จะได้ energy shield เยอะนะครับผม สมมุตินะครับก็คือถ้าผมใส่หมวกนี้เข้าไปนะมันก็จะ gain แบบ extra เข้ามาเลย ก็คือเราไม่ได้เสีย ใช้คำว่าอะไรเราไม่ได้เสียเลือดไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มแบบ extra นะครับผมมันไม่ได้ไปลดเลือดเรานะครับ ทีนี้ยังไงต่อนะครับ ก็จะเหลือสร้อยอันนี้ครับสร้อยอันนี้ก็บอกว่ามันจะ gain maximum mana เป็น energy shield นะครับผมแล้วก็ได้พวก regen mana อะไรพวกนี้ด้วยได้ max mana ด้วยก็ค่อนข้างดีผมสมมติผมใส่เข้าไปนะปุ๊บเนี่ย energy shield ผมกลายเป็น 3,000 นะครับแล้ว mana ผมก็มีอยู่ 2,400 ซึ่งเพราะฉะนั้นนะแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาเราเล่นนะครับเราก็พยายาม build ทั้ง mana ทั้ง energy shield ให้สูงไปเลย ซึ่งมันเป็นเกณฑ์แบบพิเศษนะครับมันไม่ได้เป็นลดอะไรเรานะครับแต่ว่ามันเป็นการเพิ่มจากค่าที่มีอยู่มาใส่ให้เราเลยนะครับผมก็เวลาคุณ build ถ้าคุณ build mana เพิ่มคุณก็ถึกขึ้น คุณได้ energy shield เพิ่ม คุณถึกขึ้น คุณก็ได้ mana เพิ่มเหมือนกันนะครับ มันจะ gain ให้กันไปกันมานะครับผมซึ่งมันก็เลยทำให้บิวเรานะครับ ถึงมันจะมีของแค่เนี้ยแต่ว่ารวมกันก็ถึกได้นะครับ แล้วก็มี mana ได้ แต่ทีเนี้ยมี mana มันก็เนี่ย มันก็ไม่ได้พอถูกป่ะเห็นไหมนะมันอัตรา regen mana มันก็ยังถือว่าต่ำนะครับแต่ว่ามันไล่ได้ก็หลายทีอยู่นะผมว่าก็โอเคอยู่แต่นะครับนั่นแหละต้องใช้เงินแก้กันต่อไปนะครับแค่นี้แหละหมดละไม่มีอะไรละผมบอกส่วนที่สำคัญหมดละทุกส่วนนะครับอันนี้ก็เป็น charm กัน freeze นะครับก็แล้วแต่เลือกแต่ผมแนะนำ charm กัน freeze เพราะส่วนใหญ่เราตายกันเพราะ freeze อยู่แล้วใช่ปะมาดูทางด้าน skill นะครับว่าเราใช้ skill อะไรบ้างนะครับแล้วก็ support อะไร skill นี้นะครับ Decompose เป็น skill ของรองเท้านะครับผมที่เราจะใส่ให้คือลด damage ปกติมันนะครับแต่ว่าเพิ่ม magnitude พิษซึ่ง damage ปกติมันเป็นพิษอยู่แล้วเพราะนั้นใส่อันนี้เข้าไปก็โอเคดีนะครับผมรวมถึงอันนี้ครับเมื่อมีศัตรูตายนะครับผมจากการโดนพิษเราเนี่ยศัตรูอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะระเบิดโดนศัตรูอีกตัวหนึ่งนะครับ chain กันไปเรื่อยเป็นลูกโซ่เสียงระเบิดแบบแปะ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 ก็ทำให้เราเคลียร์มอนได้ไวขึ้นนะครับรวมถึงอันนี้ลด rate poison duration ก็คือติดพิษได้น้อยลงแต่ว่าศัตรูอยู่ในหมอกเราตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหมซึ่งเราไม่ได้ไปตีมันและให้เขาติดพิษนะครับแต่ว่าถ้าเขาเข้าหมอกมาเขาติดทันทีเพราะฉะนั้นไอ้ลด duration เนี่ยคือก็เลยไม่มีผลนะครับก็แปลว่าเราได้บวก1 poison stack ฟรีๆเลยก็ทำให้พิษแรงขึ้นนะครับผมที่เราใส่ก็จะเป็นงี้อันนี้ Into the Beast ผมไม่ได้ใส่อะไรเพราะว่ามันเป็น skill spirit ปกติทั่วไปนั่นแหละคือผมใส่อันที่แบบมันจำเป็นไปในที่อื่นหมดแล้วผมก็เลยไม่ได้ใส่อะไรคือมันจะต้องรอ support ของ spirit เยอะขึ้นมากกว่านี้หน่อยมั้งผมว่ามันจะได้มีทางเลือกเยอะนะครับตอนนี้มันดูผมคิดไม่ออกเลยว่าจะใส่อะไรนอกจากพวก regen mana regen เลือดแต่ผมก็ใส่ไปให้อย่างอื่นหมดแล้วไงInto the Beast นะครับที่เราบอกกันจำได้ไหมว่าเนี่ยโลกเราเนี่ยจะเหมือนเข้าไปอยู่ใน The Beast ประมาณรอบตัวเราเนี่ยเราจะเห็นลูกไฟพวกเนี้ยการที่เราเก็บลูกไฟมานะสีแดงเราจะได้เลือดสีฟ้าเราจะได้ mana ผมใช้ skill ให้ดูเก็บสีฟ้าปุ๊บปุ๊บก็จะได้ regen มาอย่างนี้เร็วขึ้นนะครับผมทีนี้สีม่วงก็จะได้ damage ใช่ไหมเนี่ยสมมุติตอนแรกผมมี 22,000 มัน gain เยอะมากเลยนะดูนะเก็บปุ๊บกลายเป็น 24,000 เก็บปุ๊บกลายเป็น 27,000นะถ้าเราเก็บได้เยอะๆก็ดีแต่อย่างที่บอก stat มันไม่รวมกันนะครับเนี่ยอย่างตรงมุดผมเก็บตรงนี้ไป2ผมไปเก็บตรงนี้อันที่3ในเนี้ยมัน reset ก็จริงแต่ทุกคนดูเห็นไหมจาก3มันหายไปเหลือ2แล้วเนี่ยจาก2มันหายไปเหลือ1แล้วเนี่ยอันนี้คือที่ผมบอกมันไม่รวมกันนะครับคือเราเห็นเหมือนมันจะรวมกันก็จริงคือมันไม่ได้ reset เวลาอันเก่านะครับแต่ว่ามันเป็นการแบบนับเวลาแยกนะครับแต่ว่ามันไม่รู้จะไปขึ้นตรงไหนมันก็ขึ้นรวมกันตรงเนี้ยแหละอันนี้แหละคือที่ผมบอกว่ามันเลี้ยง stack ไม่ได้คือถ้ามันเลี้ยง stack ได้แบบเก็บอันเนี้ยอันนึงแล้วมัน reset เวลาอันเก่าด้วยครับคือหมายถึงว่าถ้าเราเก็บลูกไฟสีฟ้าอีกอันนึงแบบเนี้ย แล้วมัน reset เวลาอันเก่าให้เราด้วยเนี่ยผมว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยเก่งแบบเนี้ยเก่งเลยแต่มันก็อาจจะมองว่าถ้าพี่ครับถ้าทำอย่างนั้นได้มันก็โกงหรือเปล่าเพราะว่าตอนเราไปยืนหน้าห้องบอสใช่ปะเราก็ไม่ต้องเข้าไปตีบอสแม่งก็เดินหมุนเนี่ยเก็บลูกไฟอยู่เงี้ยเอาแม่งสักมีแบบ100 stack แล้วเข้าไปตีบอสทีเดียวตายอย่างงี้หรือเปล่ามันก็ใช่แต่ใครจะทำอย่างนั้นว่าแม่งเสียเวลาแต่คือถ้าทำเพื่อผ่านก็ทำได้แหละแต่เล่นสายอื่นดีกว่าไหมที่แม่งเข้าไปแล้วตีบอสตายได้เลยไม่ต้องมายืนเก็บลูกไฟอ่ะถ้าจะทำอย่างเงี้ยต่อมาเป็น skill หลักของเราเลยนะครับ Hex Blast นะครับ Hex Blast จะทำ damage ได้เมื่อศัตรูติด curse เท่านั้นเนี่ยเราไล่ลงไปบนพื้นแบบเนี้ยถ้าสมมุติว่าศัตรูไม่ติด curse เนี่ย curse ที่ว่าคือ curse อะไรก็ได้นะครับจะเป็นลดเกราะไฟจะเป็น slow ตระกูล curse อ่ะจะเป็นลด damage เป็น curse อะไรก็ได้บนโลกใบนี้นะครับผมเราจะทำให้ Hex Blast เนี่ยมันทำ damage ได้ถ้าเราไล่บนพื้นเนี่ยก็จะไม่ทำ damage หรือว่าถ้าเราไล่ต่อให้มีมอนอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ทำ damage นะถ้ามันไม่ติดในระยะ curse เรานะครับผมซึ่งที่เราจะใส่นะครับก็คือลด area แต่ว่าเพิ่ม damage นะครับ 40% แล้วก็ cast speed นะครับก็คือไล่ไวขึ้นแล้วก็ มีโอกาส 50%ที่จะติดพิษเพราะว่าเราเล่น build พิษตีบอสด้วยถูกไหมแต่ว่าถ้าสมมติใครมีช่อง 4 ก็ใส่อันนี้เข้าไปเพิ่มครับเนี่ยครับลด cast speed แล้วก็ได้ damage 40%รวมถึงถ้ามีช่อง 5 ถ้ามีช่อง 5 นะผมแนะนำให้ใส่แบบเพิ่มเลเวลChaos นะมันคืออันไหนวะมันน่าจะเป็นอันนี้นะเนี่ยตอนนี้ผมเอามาฝากไว้ที่อันนี้ก่อนนะครับก็ถ้ามีช่อง 5 ก็ใส่อันนี้เข้าไปเพิ่มอีก1เลเวลนะครับผมประมาณนี้เนาะอย่าไปดู DPS มันมากเพราะว่า damage พิษเนี่ยมันไม่เพิ่มตรง DPS นะครับคือเรา DPS น้อยแต่พิษแรงก็ได้มันก็ทำ damage ได้เยอะเหมือนกัน ต่อไปคือ Ascent Drain นะครับผมไม่มีอะไรเลย Ascent Drain นี่คือเป็น skill ทำ damage เสริมเฉยๆนะคือมันเป็น skill เปล่าๆทำ damage แบบยิง Chaos เข้าไปแล้วก็มี damage over time แค่นั้นเลย คือแล้วก็เราก็ไม่ได้ยิงบ่อยด้วยเรายิงแค่ตอนว่างครับแบบเรามี cooldown เราก็ยิงทีหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่เพิ่ม cooldown ให้มันนะครับเป็น 10 วิแต่ว่าได้ damage เพิ่มขึ้น 40%แทนก็คือเรากะแบบยิงนัดเดียวคือตอนเรา combo เราจะทำอย่างนี้ใช่ไหมเราจะวางโทเทมนะครับผมแล้วก็ยิง Drain แล้วก็เนี่ยไล่พูดผิดไล่ Drain แล้วก็ไล่ Contraction ลงไปนะครับก็เสาเราก็จะยิงรัวๆนะครับ Drain ก็เราเอามาทำแค่นั้นแหละมาทำ damage ช่วง combo เฉยๆนะครับเป็นการเติม damage ไม่ได้เป็น skill หลักนะครับก็เลยใส่อันนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมกันที่บอกไว้ คือเอามาฝากไว้เฉยๆ คือจริงๆถ้าอันนี้มีช่อง 5 ก็ใส่อันนี้นะครับ ต่อไปเป็นเสา totem Chaos นะครับ ก็อย่างที่รู้กัน เราเอามาเพื่อวางนะครับ ให้ศัตรูเนี่ยติด Vis damage นะครับทำให้เราทำ damage Chaos ได้แรงขึ้นนะครับ ที่ใส่ก็จะเป็น damage นะครับลดลงแต่ว่าได้ Vis นะครับผมติดนานขึ้น แล้วก็ Vis เนี่ยก็ทำแบบเป็น damage hit นะครับ คือหมายถึงว่าเรายิงไปฮิตหนึ่งก็ติด Vis นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือการวางโทเทมได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เป็น freeze build up นะครับให้มันมาช่วย freeze จะเห็นว่าผมก็ freeze บอสได้เนาะก็นะครับ คือจริงๆผมมองว่ามันมีอันอื่นที่ดีกว่านี้แหละ แต่ว่า Arcane Tempo อย่างเงี้ยมันก็ใส่ให้เสาได้นะ ให้เสายิงเร็วขึ้นแต่ผมเอาไปใส่ skill นี้แล้ว ต่อไป Contraction นะครับ คือเป็น skill debuff นะครับที่เราไล่ไปก็จะทำ damage Chaos เรื่อยๆนะครับ ก็มี base damage เป็น Chaos เนาะแล้วก็ทำให้พวก debuff ที่เป็นแบบเหมือน damage over time นะครับแรงขึ้น ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ค่อยมีหรอกก็เหมือนจะมีแค่ Essence Drain นะที่ติดเหมือนพิษจะไม่เกี่ยวนะครับผม ก็นั่นแหละครับเป็นการเอามาเสริม ซึ่งหลักๆผมเอามาทำให้เสาเนี่ยมันยิงเร็วขึ้นนะครับ คือถ้าสมมุติว่าศัตรูติดอันนี้อยู่เนี่ยเสาจะยิงเลยนะ คือไม่ว่าติดกี่ตัวก็ตามเสาจะยิงหมดเลยนะครับ สมมุติว่าติดอยู่ 10 ตัวแล้วเสามันยิงถึงเนี่ยเสามันก็ยิง 10 ตัวเลยนะครับเวลาเราเคลียร์มอน แต่จริงๆเราไม่ได้ใช้หรอกเคลียร์มอนปกติแค่รองเท้ากับ Hexblast เราก็พอแล้วนะครับ อันนี้ก็นั่นแหละเอามาไล่ใส่บอสนะครับ แล้วก็ยิง Essence Drain ใส่ให้เสายิงนะครับ แล้วก็ทำ damage ด้วย Hexblast อันนี้ก็จะเป็น skill key หลักของเราเลยก็คือปกตินะครับมันจะถอดออกมาแยกกันแบบนี้ ปกตินะครับเราจะสาป curse ลด Chaos เนี่ย ประมาณนี้เห็นไหมเพื่อทำให้แบบศัตรูเนี่ยติด curse พอติด curse เราก็จะไล่ Hexblast ได้ใช่ไหมแต่อย่างที่บอกครับใครจะมาทำครับไล่ curse หนึ่งทีไล่ Hexblast ไล่ curse หนึ่งทีไล่ Hexblast ตายห่ากันพอดีกว่า curse แม่งจะ tick ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้ skill spirit อันนี้ครับซึ่งนะครับจะทำให้ curse เราเนี่ยจากปกติที่เราต้องไล่เนี่ยคราวนี้มันไม่ต้องไล่แล้วมันจะไปอยู่ในตัวเรานะครับถ้าใครเข้ามาใกล้ตัวเราเนี่ยก็คือจะติด curse อันนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ทำให้ขยายระยะให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น regen mana เมื่อมันทำงานอยู่นะครับก็ทำให้เราเข้าไปใกล้ศัตรูปุ๊บศัตรูก็ติด curse เราก็ไล่ Hexblast รัวๆแบบนี้ Get ไหม แน่นอนครับ ผมมองว่าไม่มีใครที่ไหนแน่นอนเล่น Hexblast แล้วก็ต้องมาเสก curse เองเนี่ยแล้วก็ไล่ Hexblast คืออย่างนั้นก็ทำได้ แต่คุณทำแล้วทีเดียวบอสต้องตายอ่ะแต่เวลาสู้มอนมันก็ไม่ได้อยู่ดีถูกป่ะสู้มอนมันมีหลายตัว เราก็ต้องใส่ให้มันออกรอบตัวอยู่ดี ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะมาถอดตีบอสเนี่ยเราจะมาถอดเนี้ยแล้วเสกปุ๊บแล้วไล่ Hexblast ทีเดียวบอสตายผมว่าอย่างนี้มันก็ได้แต่ในกรณีนั้นต้องเป็นกรณีที่ Hexblast ทีเดียวแล้วบอสแม่งตายไปเลยถึงจะคุ้มอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็ทางเลือกเดียวนะครับ skill spirit อันนี้แล้วก็ใส่ curse ยัดเข้าไปอ่ะต่อไปก็เป็นเรื่องของ Jewel นะครับถูกไหม Jewel นะครับเราจะหาอะไรเราหา Chaos Damage นะครับแล้วก็ Regen Mana ได้นิดหน่อยก็ดี หรือว่าจะเป็น Mana on Kill ก็ได้สัก 2%นะครับถ้าหาได้ก็ดี รวมถึง Cast Speed แล้วก็ Spell Damage นะครับพวกตรงนี้นะครับแต่ว่ามันเลือกทั้งหมดไม่ได้ถูกไหมไม่งั้นมันก็คือผมไม่รู้มันมีทั้งหมดที่ผมพูดรวมกันได้หรือเปล่านะแต่ว่าก็เอาเท่าที่ได้นะครับก็คือ Cast Speed นะครับ Chaos Damage Spell Damage แล้วก็ไอ้ส่วนเรื่อง mana เนี่ยเอาแค่เม็ดเดียวก็พอนะครับผมอ่ะหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ Spell Damage เห็นไหม Chaos Damage แล้วก็ Cast Speed นะครับส่วนไอ้ Mana on Kill เนี่ย 2%อะไรพวกเนี้ยก็ผมว่าแค่เม็ดเดียวก็อยู่แล้วนะครับประมาณนี้หลักๆก็หา 3 อย่างนี้นะหรือว่าถ้าใครอยากได้ถึกก็อาจจะเป็นทางด้าน Energy Shield หรือว่า Mana แทนนะครับก็เสริมกันอย่างที่เราบอกว่าเราใส่ของตรงนี้นะที่มัน combo กันได้นะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Acolyte of Chayula Hexblast ของผมนะครับซึ่งนะครับต้นเกมก็ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นผ่านต้นเกมนะครับเล่นอะไรก็ได้ผมตอนผมเล่น crossbow นะครับก็เลื้อยเข้ามา crossbow หรือว่าใครถนัดธนูก็เล่นธนู หรือใครถนัดสายเวทอยู่แล้วเนี่ยอาจจะอัพเวทอะไรก็ได้มาใช้ผ่านต้นเกมนะครับแบบ Sorcerer แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมแนะนำเล่นอันนี้ตอนประมาณเวล40 กว่าก็คือช่วง Cruel นะครับ Cruel Act ที่ 1 ที่ 2 ก็ได้ ประมาณที่2อ่ะโอเคเราน่าจะเวล40 กว่าพอดีนะครับโอเคก็ไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ bye bye ครับอย่าลืมนะครับเป็นสายที่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าใครไม่มีงบนะครับผม
Yeah. Don't need an old man. Down, down, down. Do you know? I'm brushing away.